ติดติด stun นี่ไงโอ้โหเขายังดูเชิงออกว่ะโอ้โหโหดก็โหดมาเจอกันนี่ก็แบบนะเออ มามาสิ มาสิเออจะตายเอาจะตายเอา โอ้เช้าแล้วเนี่ยโอเค ลุงวิทย์สวัสดีครับอ้าวเดี๋ยวเฮ้ย ลุงวิทย์ทีวีลุงวิทย์ ลุงวิทย์ไปไหนอะ เฮ้ยเอ้าแล้วใครทำอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยมีที่นั่งเอ้ยจะว่าไปก็สบายดีนะเออว่าจะซื้อคอมมานั่งเล่นดีกว่าอืมน่าจะแจ๋วโอเคอาบน้ำก่อนดีกว่า โอเค โอเคเย็นชื่นใจโอเคสักหน่อยก็ได้ อ้อ อ้อ โอ้โหโอเคล้างมือล้างมือ โอเค ไปดูสิมีใครต้องมาสู้กับใครแล้วเนี่ยหืมเฮ้ย what the เดี๋ยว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 เฮ้ย หืม หืม นี่มันฝาแฝดนี่ว่ะเฮ้ย what the โอ้โหเรามาดู วี ไอ พี ก่อน วี ไอ พี โอ้โหเหมือนเดิมเลยชุดเดิมเลยนี่หว่าชุดเดิมที่เราไอเนี่ยที่อ่าไอรอนแมนกับ กัปตันอเมริกาสู้กันนี่หว่า โอเค ดู lucky block สิโอ้ lucky block แปลงใหม่มาเยอะเลยเนี่ยโอ้โห อือเยอะมาก โอเคเก็บมา โอ้โหมี lucky block นารูโตะโอ้โหอันนี้นานๆทีจะเจอเนี่ยแล้วก็ lucky block diamond Time Machine Bear Sparrow แอสตัลโอ้โห จัดว่าเด็ดเลยนะ โอ้โห นึกแล้วก็หนาวเลยนะเนี่ยโอเค อ่า มีอะไรอีกไหม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อป๊าด ทำไมเราไม่ดูตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่แรกวะเออโอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเปิด lucky block รวมนะครับผมสุด OP เลยนะผมผมก็จะมาสู้กับดีมคุงนะครับผมสู้กับตัวเองนะผมเฮ้ยเขามองว่ะเขามองว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเลยนะครับก็มีน้องๆ request มาเยอะพอสมควรเลยนะครับว่าให้พี่ให้ผมเนี่ยสู้กับดีมคุงหรือตัวผมเองนะครับนะก็คลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์ก็พอนะผมไม่ขออะไรมากนะครับโอเคเปิดอันแรกเลย Lucky Block Time Machine เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเราได้หมวกมาเลยนะผมอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นอ่า จิอ่า Jurassic Helmet นะครับผมหรือว่าเป็นหมวกของจูราสสิกนั่นเองนะครับผมเป็นกอหมวกอ๋อเอาเรื่องว่ะบวกสี่สิบ max เลยนะครับแล้วก็ สิบ knockback นะครับผมเอาเรื่องเอาเรื่องครับเฮ้ยโอ้โหทำไมวันนี้ มีแต่ของดีๆเว้ยนะครับ Neon Sword นะครับผมงอเอาเรื่องครับผมหรือ Neon Sword นั่นเองนะครับ บวกห้าร้อยเลยอะนะครับนะ <laughs> ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าใครจะชนะ <laughs> เออ lucky block นี้ OP อยู่นะนะครับ เฮ้ยแต่บางทีมันก็เป็นอย่างนี้เฮ้ย What the เอ้ยไม่ ไม่นะ เออตาย ไม่ ไม่น่ารีบตายขนาดนี้เลย เออตายมาเออจึ๊บ เราอยู่ในไหนเนี่ย โอ้โห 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 โอ พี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  แน่นอนนะครับณจุดจุดนี้ นี่ผมขุดมา ขุดมา โอ้โห รวยเลยครับผม รวยท่านผู้ชม รวยเลยครับ ตอนนี้ผมรวยแล้วแน่นอนนะครับท่านผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม ผมต้องรวยนะครับ นี่ผม นี่ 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 เฮ้ยทำไมหน้าผมแปลกๆอะฮะ หึ โอเค เพราะว่ามันเป็น เพราะว่าเรามีหมวกไอ้จูราสสิกนะครับผม อือหือ ของอย่างดีอะท่านผู้ชม โอ้โห ป้ามา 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 โอ้โห ของโลภ <laughs> โลภเลยนะครับนะ โลภมากก็ระวังลาภหายนะครับท่านผู้ชมครับนะ เออ โอเคก็ อ่า โอเค คืนฟื้นฟูที่ โอ้โห ได้มาสิบสามครับผม กับทองเป็นสิบแปดนะครับนะท่านผู้ชมครับ โอเค เอ้ย อันนี้บวกไม่ได้ ถ้ายิ่งบวกมันจะยิ่งไม่ดีนะครับ เห็นน้องเขา request มานะครับ โอเค ก็ป้าบมาเลย <laughs> โลภมาก คนโลภมากก็อย่างนี้แหละนะครับ อันนี้ โอ พี สุดมั้ง ป้ามา โอ้โห โอ พี สุดๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เอานี้แล้วกัน ป้าบ โอเค เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เราจะเปิดอันที่มันบวกร้อยก่อนนะครับ นี่ครับผม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเค เปิดมา เปิดมา เฮ้ย อ๋อ เราได้ เฮ้ย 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 อะไร อะไรอะ อะไรอะ ซิลทัส ซิลทัสไม่เอา เลิกคุยเลยนะครับ ซิลทัสถึงจะขุดไว แต่ก็ถ้าเกิดเป็นซิลทัสเราก็จะไม่เอานะครับ อืม เพราะว่าอะไรเหรอ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ซิลทัสเนี่ย เราจะขุดมา เราก็จะได้บล็อก lucky block เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ หืม speed โอ้โห too อะไรเนี่ย too fast for you อะไรวะเนี่ย เราอย่าเพิ่งดีกว่า ผมพอจะรู้แล้ว ถ้าเกิดเราทำยา speed เนี่ย เราจะวิ่งไปทันทีนะครับท่านผู้ชมครับ อืม เออ ไม่นะ ตายกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ซาร่า เออ เฮ้ย เราได้ธนูมาท่านผู้ชม ว้าว ดรีมคุง lucky bro นะครับผมนะ โอเค จะว่าแจ่มเลยนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย มีคอยอัสตอลนะผม แอสตอล อะไรอะ เฮ้ย ของต้องอยู่ข้างบนแน่นอนท่านผู้ชม ไหน ไหนดูซิ ของข้างบน เอ้า ของข้างบนมีอะไรบ้าง ของข้างบน ชึบ โอเค <laughs> โอเค โอเค ชึบ ปึ๊บ มาอีก เดี๋ยว เดี๋ยว มันตุ้มตามเนี่ย คือยังไม่ได้ของอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย เราได้พวกดาวกับไอ้นี่มาผม แล้วมันก็กำลังจะหาย อันนี้ งออ๋อ เหมือนเป็นแบบว่าดาวแบบเอาไว้ปลานี่ไว้กินนะผม โอเค เราจะเปิดอันที่บวกร้อยก่อนเลยนะผม จัดมา บวกร้อยแล้วเอาจะเอาเฉพาะแอสตอลมาก่อน ไอ้สเปลเลียว สเปลเลียวนะครับผม เฮ้ย โอ้โห เจ๊เจ๊ยังโห สเปลเลียว lucky sword นะครับผม อือหื วันนี้ไม่ได้ของดีๆคือแบบนะคนมันดวงดีก็อย่างนี้แหละนะครับนะเอออันนี้กล่องมีอะไรเอ่ยโอ้โหไม่ได้ของดีๆก็อย่างนี้แหละนะครับนะเออไม่มีอีกแล้วนะผม <laughs> อย่าอย่าไปดูคลิปที่แล้วนะครับ คลิป <laughs> ที่แล้วที่เป็นคลิปอ่าที่ผมสู้กับอ่ากัปตันอเมริกาไปนะครับนะคือโชคโคตรไม่ดีนะครับแต่ก็พลิกเกมได้อย่างสวยงามนะครับนะก็ไปดูกันได้ผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูไอรอนแมนกับกัปตันอเมริกาสู้กันก็ไปดูกันได้ผมผลสรุปว่าใครชนะก็ไปดูกันได้นะครับอันนี้ Super Mystery Potion มันคือแบบว่าเป็นยาลึกลับนะครับผมแล้วผมก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อแก้ปัญหาตายแม่งไปเลย <laughs> ปึ๊บอะไรวะเนี่ยเฮ้ยจึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเราลุ้นครับผมท่านผู้ชมเราลุ้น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 กันเลยครับผมชึบโอ้ไม่ค่อยดีเลยนะครับนะเฮ้ยเจ้าหมาน้อยอย่าอย่าโอเคเจ้าออกมาได้แล้วเยี่ยมโอ้โหอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมี sharpness ไหมไม่มี sharpness นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าโหดหรือไม่โหดนะครับนะก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมอันเนี้ยโอ้โห The Big Blue Blade นะครับผม sharpness สามเลยนะครับผม knockback โอ้โหเยอะเลยนะครับผมมีดาบไฟด้วยนะครับมีไฟอยู่ในคุณคุณสมบัติในดาบนี้นะครับก็จัดว่าโหดเลยนะครับผมคือวันนี้แบบดวงดีโอ้โหได้เกาะมาอีกแล้วเออคือแบบเป็นอะไรที่ดวงดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะผมเนี่ยโอเคเราเปิดชนิดแบกกันเลยนะครับอืมก็ถือว่าโอเคไหมก็โอเคนะ lucky block นะโหเราได้ lucky potion ใช่ไหมอีใช่เยี่ยมไปเลยนี่ผมโอ้โหคือผมสู้กับตัวเองนะเนี่ยผมจะ <laughs> ผมจะชนะหรือเปล่ายังไม่รู้เลยก็เชียร์กันได้ผมว่าเชียร์พี่ดีมหรือเชียร์พี่หรือเชียร์ดีมคุงแล้วกันนะเออผมดีมคุงไอ้คนนั้นเป็นพี่ดีมเอาโอเคป่ะเออบอกว่าเชียร์พี่ดีมคุงกับเชียร์ดีมแค่นั้นแหละไม่นั้นก็เชียร์ดีมคุงหรือเชียร์เออเชียร์พี่ดีมคุงหรือเชียร์ดีมคุงตัวปลอมอะไรประมาณนี้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอ้ได้ grab ผมได้ grab grab โอเคเฮ้ยดาบดาบ lucky sword ใช่ไหมอ่าโอเคจัดว่าแจ่มนะครับผมเฮ้ยโอ้โหนี่เกาะม้าไม่เอาโอ้อันนี้ไม่เอาไม่รู้เอาไปทำเตะอะไรเฮ้ยมี Ender Pearl Ender Pearl เก็บมาที่เหลือทิ้ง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 ไปนะครับโอเคชึบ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 โอเคแล้วเปิด Lucky Block อ้าวเอ้ยบวกร้อยยังมีอยู่ในชนิดแบร์ชึบปึ๊บปึ๊บผมไม่มีอะไรเลยนะครับโอเคเราก็จะเปิด Lucky Block แบบไม่มีบวกแล้วนะครับผมเพื่อที่จะได้ดูไม่โกงมากนะผมแอสตอลมาเลยอุ๊ปส์ผมเริ่มกลัวเขาแล้วสินะเฮ้ยเขาวับไปไหนเฮ้ยจุ๊บอย่าไปสบตาเขาโอเคผมนี่ชักจะลนละหวัดดี snowman หวัดดีเจ้าหมาน้อยหวัดดีเจ้าหมาหวัดดีเจ้าพวกอะไรพวก redstone เครื่องจักรด้วยนั่นแหละแล้วก็หวัดดีพวกพวก market market คืออะไรพวกอีกแบบหนึ่งคือโอ้โห นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ market <laughs> มันคือโอ้ไม่นะบ้านผมอือมันไม่ใช่บ้านมันที่ห้องพัก มีอะไรให้ให้ผมช้อปปิ้งมั่งเนี่ยครับนะมีอะไรให้ผมช็อปมั่งเออไม่มีอะไรเลยนะครับไปแล้วคุยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนนึงมีอะไรให้ผมช้อปปิ้งมั่งครับ ฮัลโหลโอ้โห โอเค เปิด lucky block ต่อไปนะครับอ่ะต่อไปโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 หยุดหยุดหยุดไม่งั้นคอมบินแน่ปึ๊บ อ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเย่โอเค ชึบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 หลบสามสองหนึ่งบัม อือหืออือหือตุ่มตามตุ่มตาม ดูแววสิโอ้โห หายหมดเลย <laughs> หายหมดเลยอะนะครับโอ้โหเจ้าหมาเจ้าหมาตายเสียดายมากนี่อะไรเอ่ย หึมันดำ ทับเกมมูลหนึ่งเราไม่เอาเราใจพอนะเราจะไม่โกงนะครับอ่าเป็นไงนะโอเคนี่ lucky block ทำชิ้นต่อเลยโอ้โหเราได้ที่ขุดมานะครับผมเราจะเอาไปตี อ่าพี่ดีมนะครับ <laughs> เอาไปตีพี่ดีมนะครับผมเออบอกได้แล้วผมผมพอพูดได้แล้วก็คือเชียร์พี่ดีมคุงหรือเชียร์พี่ดีม เออมันก็เหมือนกันนี่หว่า <laughs> เออช่างมันเถอะนะครับ ก็อ่าเอาง่ายๆคือ อ่าผมเนี่ยในฐานะผมนะผมจะเรียกว่าตัวตัวเองเป็นพี่ดีมคุงแล้วกันอ่าแล้วส่วนคนนั้นก็จะเป็นพี่ดีมนะครับโอเคก็คอมเมนต์กันได้ว่าเชียร์ใครนะครับผม โอเคเหลือ lucky block ชุดนี้ผมนั่นก็คือ lucky block นารูโตะนั่นเองนะครับผมป้ามา โอ้โหนี่แล้วดูทรง lucky block นารูโตะนะครับ ก็ สวยเลยนะผมใครยังไม่ดูที่ผมสู้กับนารูโตะก็ไปดูกันได้นะครับนะ โอเคโอ้โห ผมจะฆ่ามันยังไงดีเนี่ยอ่ะนี่แล้วกันใช้นี่เป็นประโยชน์ไปตายซะพวกเจ้า มันรำคาญอือหืออือหือนี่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 อย่างนี้แล้วกัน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 โอ้โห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  ทำให้ผมแหลกเลยเธอมาทำให้ฉันแหลก <laughs> เขามีแต่หัวร้อนนะครับอันนี้แหลกนะครับ โหนี่คือ super lag อะนะครับผมบอกได้แค่นั้นอะนะครับแล้วผมก็ติด bug จนได้ ป lucky block มา lucky block มารีบเปิดรีบหนีโอ้อะไรวะเนี่ยแบทแมนเหรอเนี่ยเพียบเลยนะครับโอเค เปิด lucky block มา ชึบเปิดนานจังฟ้า อึ๊บชึบปึ๊บโอ้โหได้ ender pearl ครับผม บินไปนู่นก่อน เฮ้ยเฮ้ยออกมาจากที่นี่สักที โอเคชึบชึบ โอ้ shit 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 เราเอาดาบ OP ดาบ OP ของเราอยู่ไหนนีออนนีออนมานีออนมา มาสิไอพวกไอพวกเจ้า หายไปได้หมดแล้วเฮ้ยอย่าให้ข้าโหดนะข้าโหดนี่เจ้าหนาวทันทีเออข้าบอกไปก่อนนะ อืมเราได้รองเท้าโหดมาแต่เราไม่เอาเราต้องการนี่ครับผมเราต้องการอ่าไม่ใช่เมื่อกี้กางเกงครับผมอันนี้เราต้องการรองเท้าเรียบร้อย นะครับอันนี้ขนนกคือการตกใช่ไหมเดี๋ยวเราลอง test ครับผมสามสองหนึ่งฮึบจึ๊บปุ๊บ แล้วใครบอกว่ามันกันตกวะไอชิบหาย <laughs> ผมเห็นคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับพี่ครับขนนกทำกันตกได้นะครับแม่งไม่มีผลเลยเลยเอ้า ผมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ผมต้องบินกลับใช่ไหมโอเคได้เลย ลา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  ลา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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่มัน <laughs> มันอะไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยแต่มันก็ดูดูดูสวยๆอยู่นะอืม โอเคตอนนี้ผมผมมาอยู่ที่สนามประลองแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมขอจัดของให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมอันนี้คือโหดสุดนะครับนี่คือลองลงมานะผมนี่คือลองลงมาเหมือนกัน อันนี้น่าจะลองอันนี้นะครับผม อ่าใช่จริงด้วยแล้วก็ลองลงมาด้วยอันนี้นะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมเพื่อที่จะให้เรา อ่า มีเลือดเพิ่มขึ้นนะครับผมนะโอเคตรงนี้ก็จะเป็นสายจุกในตำนานก็คือเจ้านี่เองนะครับผมโอเคอันนี้ผมอยากลองดูว่ามันไวจริงไหม อ่าปาไป โอ้ what the <laughs> เมื่อกี้มันหายไปในพริบตาแล้วนะครับ โอเคผมจะกิน แกล็บแอปเปิลนะครับเอ้ยกิน Notch Apple นะครับนี่ผมดูเลือดสิครับ นะจัดว่าโหดเลยนะผมเดี๋ยวผมจะสู้กับดรีมคุงนะฮะผมเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมเอา <laughs> ลืมผมลืมเอาอาวุธให้เขาอ่ะอย่ารอสักครู่นะครับผมโอเคผมท่านผู้ชมครับก็กลับมากันต่อแล้วนะครับผมก็ผมสละชีพเอ้ยสละอาเสียสละดาบให้กับดรีมคุงตัวปลอมนะครับผมหรือพี่ดีมนั่นเองนะครับนะก็เขาก็ดาบก็นั่นแหละครับนีออนซอนนะครับผมก็คือตีทีเดียวก็ตายเลยนะครับก็ มาดูกันว่าผมจะชนะหรือเปล่าก็อย่าลืมเชียร์ใครก็เชียร์กันได้นะครับผมโอเค เฮ้ยสามสองหนึ่งเฮ้ยจิ๊บปึ๊บ เฮ้ย มาสิมาโอ้ตีเอ้ยแต่ก็ตีไม่เข้านะมาสิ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  มาต่อให้ดาบนี้เลยมามาดาบนี้ก็โหดเหมือนกันนะเว้ยมาสิมาสิมาสิ อืมอืมเดี๋ยวผมอ่อนให้เขาด้วยการถอดนี่แล้วกันโอ้ โอเคเอ้ยแต่ก็รู้สึกตีไม่เข้าอยู่ดีว่ะเออนะคนมันโหดก็อย่างนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มามามาถอดกอให้แล้วเนี่ยยังเท่าเทียมกันอยู่นะคือดาบนายยังโหดกว่านะ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไงครับผมท่านผู้ชมยังไงยังไงยังสูสีอยู่มาดิมาดิมาดิเออมาดิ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 โอ้โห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 เอาสิเอาสิมาสิฮะกระโดดตบแบบกระโดดตบนี่นี่ถ้าไม่ตายโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย เอ้า what the ผมแพ้เขาได้ไงเนี่ย เฮ้ย ผมไม่ควรแพ้นะเว้ยเออ งงเลยนะครับอือหือ ตอนนี้ก็ตกจังเลยเนี่ยฮะ แล้วผมมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย <laughs> อีกแล้วเหรอตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะอ้าวโธ่เอ้ย นะไม่น่าแพ้เลยว่ะ คือผมไม่น่าแบบว่าประมาทอะเออคือผมประมาทเกินไปอะนะครับ ไม่น่าประมาทเลยกูนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังมีอีกสองรอบที่เราต้องสู้กับเขานะครับ โอเค ถ้าเกิดผมแพ้รอบนี้ก็คือจบเลย ถ้าผมชนะก็จบเลยเหมือนกันนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นผมจะรีบใส่เกราะ ชึบ ใส่เกราะแค่นี้พอก็ได้ มา มาเลย บักคำน้อย มา อือเป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึงหือหือเป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึงหือหือเลือดกูลดแล้วยังไง แล้วยังไง ฮะ ฮะ เออ เออ อันนี้ก็ติดสตันไหมเนี่ย ติดสตันไหมเนี่ย ฮะ นี่ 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 เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง หือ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 ติด ติดสตัน ติดสตันไว้ดิ เออเออกิน กิน กิน มา มา ติดสตัน ติด ติดสตัน นี่ไง โอ้โห เขายังดูเชิงออกว่ะ โอ้โห โหดก็โหด มาเจอกันนี่ก็แบบ นะ เออ มา มาสิ มาสิ เออ จะตายเอา จะตายเอา ผมต้องห้ามตาย ใส่เกราะแม่งไปเลย <laughs> อืม มาสิ มาสิ not apple รีบกิน เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว ไม่ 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 no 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 อืม no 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 อือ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 เอาสิ อ่ะ ผมถอดเกราะก็ได้ อึ๊บ ชึบ มา ผมแค่มีหมวกจุลศิษย์นี่ก็คือแบบโหดแล้วอะนะครับ มาเลย มาดิ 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 ทีเดียวปิวอะ นี่ไง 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 สตันไหม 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 นี่ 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 อือหือ ตีนี่ตียากมากกว่าจะเข้านะครับ เอาสิ เอาสิ งั้นเอางี้ คือผมรู้แล้วว่าหมวก หมวกผมโหด เพราะฉะนั้นผมจะใส่เกราะพวกนี้ให้หมดเลยนะครับ ยกเว้นหมวกนี้ อ่า เป็นไง จะได้ดูเท่าเทียมกันนะครับ ทำไมล่ะ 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 เธอมาทำให้ฉันหัวร้อน พอเหอะ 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 มา จึ๊บ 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 อืม อืม ผมยังไม่เคยลองดาบนี้เลย นี่ผม หมากัดมันซะ เจ้าหมา นี่กระโดดตบ กระโดดตบ กระโดดตบอ่ะ นี่เนี่ย เอ้ย อย่าทำหมาข้านะ ไม่ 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 อือหือ เจ้านี่มันร้ายจริงๆ เจ้านี่มันร้ายจริงๆ เขาจะตายแล้ว เขาจะตายแล้ว อือหือ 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 เอาสิ นี่ stun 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 ดิ stun ดิ stun ดิ มาดิ มาดิ เฮ้ยจึ๊ก อือ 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 หมาน้อย จัดการ หมาน้อย เอาเลย เอาเลย ทำหมากูเหรอ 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 จบเกมได้แล้ว เจ้าคนต้องตายนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ นี่อ่ะ อือหือ อือหือ มาดิ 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 อืม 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 เอาสิ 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 จะเอายังไงล่ะ โอ้โห แม่ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะผม อย่าลืมที่จะกดไลค์นะผม แล้วกดแชร์ แล้วกด subscribe กันด้วยผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมจากดรีมคุงนะผมสำหรับคลิปนี้นะผม ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันครับผม เยี่ย